ครับผมสวัสดีท่านนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับสถานที่หล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ที่ อำเภอศาลายานะครับ ผมนะอยู่เขตใกล้ๆกับนนทบุรีกับนครปฐมติดกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันตอนนี้ก็มาเคลียร์พื้นที่โล่งแล้วนะครับโล่งแล้วโล่งแล้วนะครับโล่งเดี๋ยวจะมีการตั้งเต็นท์นะครับเดี๋ยวดูสถานที่หล่อแล้วกันครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับวันนี้ผมไม่เห็นเลยนะครับว่า ใครเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวรอกันโอเคนะยังไม่เห็นจำนวนยอดวิวนะไม่รู้คนไม่รู้ว่าผมไลฟ์สดแน่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับให้ดูแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูสถานที่ครับอ้าวนะครับดูสถานที่แล้วกันนะครับ อันนี้คือสถานที่โดยรอบนะครับ ตอนนี้เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้ว นะครับ ตอนนี้นะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเคลียร์พื้นที่แล้วนะให้ดู ครับโดยรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านอาจารย์เสรีนะครับ ก็น่าจะรองรับคนได้เยอะนะครับ อันนี้จะเป็น ห้องน้ำห้องท่าก็จะมีรถห้องน้ำมานะครับ ผมนะให้ดู นะ <coughs> ในการหล่อท้าวเวสสุวรรณโณเนี่ยนะครับ ทางสำนักก็จะหล่อช่วงวันที่ 20 นะครับ 20 ถึง 23 21 22 23นะ3 คืน 4 วัน 4 วัน 3 คืนนะครับ อันนี้ก็เคลียร์โล่งเตียนขึ้นเยอะแล้วนะครับ ผมนะตอนนี้ก็ใกล้เป็นรูปเป็นธรรมแล้วนะครับใกล้เป็นรูปธรรมแล้วนะครับใกล้เป็นรูปธรรมแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีปีใหม่แล้วกันนะอันนี้ผมไลฟ์กล้องหน้ากล้องหลังนะสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยแล้วกันนะครับสงกรานต์นี้นะครับผมนะช่วงนี้ไม่รู้ว่าคนกำลังเดินทางกลับบ้านกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมยัง ไม่ได้รับลูกศิษย์นะครับศุกร์กับเสาร์ศุกร์เสาร์ที่นี้ไม่ได้รับนะครับ ผมก็จะรับอีกทีหนึ่งก็วันที่20 23นะครับเอ้ย22 23 23คิวเต็มแล้วนะครับ23คิวเต็มแล้วนะตอนนี้ก็เหลือ วันที่30 walk in เข้ามานะครับผมนะแล้วก็สักยันต์นะครับ22 23เข้ามาได้เลยแล้วกันนะครับให้ดูสถานที่อีกนิดนึงแล้วกันสถานที่นะครับสถานที่นะปึ๊บนะครับสถานที่ดูนะครับ นี่นะครับ เริ่มเคลียร์โล่งโต๊ะโล่งโปร่งเตียนครับเรียกว่าโล่งโปร่งเตียนนะครับ ใครที่จะเดินทางเข้ามานะครับ เดินทางเข้ามานะครับ เดินทางเข้ามาก็เดินทางเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็องค์ปู่ก็กำลังเคลียร์ด้านหน้านิดนึงแล้วกันนะครับนะหมายถึงว่า คนที่กำลังจะเดินทางมารอปู่ในเดือนช่วงเดือนพฤษภานะครับ เตรียมตัวลางานมาเลยแล้วกันนะครับนะเตรียมตัวลางานมาเลยแล้วกันนะครับ ผมนะ ดูแล้วกันนะครับ ผมนะให้ดูแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะ ปึ๊บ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 นะครับ ผมอันนี้นะครับ สถานที่นะครับ ผมนะเดี๋ยวไว้ใครนะครับ ผมนะ ที่ต้องการสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาบอกสวัสดีปีใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีปีใหม่แล้วกันเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ผมจะไป จังหวัดนะครับนะจังหวัด จันทบุรีครับพรุ่งนี้ผมจะไปจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็ไปตราดอีกนะครับ ผม2 วันติดเลยนะครับนะใครอยู่แถบจันทร์อยู่แถบตราดแถบตราดนะครับ ก็ทักทายได้แล้วกันนะครับ ผมนะโอเคนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ